สวัสดีครับ วันนี้ สาระดีๆจากนายสะดวก จะมา สาธิตวิธีการปลูกต้นไม้แบบ ไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวแล้ง นี่นะครับเริ่มต้นเลยขุดหลุมประมาณนี้ นี่คือต้นกล้าที่เราจะปลูกวันนี้คือ อ่าต้นเงาะนะซื้อมาสองร้อยห้าสิบบาท ขุดหลุมประมาณนี้ครับ ก็กว้างประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเซน ลึกโดยประมาณ หกสิบเซน หรือจะกว่านั้นก็ได้ ยิ่งลึก ยิ่งดี อันนี้ขุดเหนื่อยแล้วก็เลยเอาประมาณนี้ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่จะเตรียมนะครับ ลูกมะพร้าวไปเก็บตามสวนตาม ที่ ยิ่งถ้าไปเจอลูกที่ มีกระรอกมาเจาะกินแบบนี้ จะยิ่งดีเพราะว่าเราจะไปวางไว้ก้นหลุม มันจะเป็นตัว เก็บกักน้ำ ไว้ใต้ดิน ช่วย ให้ดินมีความชุ่มชื้นของน้ำอยู่ตลอดเวลา สอง กากมะพร้าว เปลือกไม้แห้งหรือไม่แห้งก็ได้ครับ สาม หินคลุก หินคลุก หินที่ เทพื้นปรับ ถนน ไม่ใช่หินที่ผสม ปูนนะครับแต่เป็นหินที่ผสมปูนก็ได้ ถ้าเป็นก้อนประมาณเบอร์สองนิ้วเบอร์สองจะดีเพราะจะช่วย การ กระจายน้ำ ให้เกิดช่องว่างเกิดไว้ในในดินเกิดอากาศในดิน อีกต่อไปคือ บรรดาขวดเครื่องดื่มอะไรต่างๆ ขวดนม ใบหญ้าผสมดิน ผสมปุ๋ยคอกนิดหน่อยก็ได้ เป็นใบหญ้าแห้ง ทีนี้ผมใช้ใบไผ่เพราะผมมีผมมีกอไผ่ ตะข่ายพลาสติก ใครไม่มีจะใช้ดัดแปลงเป็นอะไรก็ได้ที่ เอาไว้กัน กันดินลงไป อุดแน่นในช่องว่างที่เราจะทำไว้เก็บกักน้ำ อ่ะเริ่มสาธิตแล้วนะครับ อันดับแรก อันดับแรกเราขุดหลุมไปแล้ว อ่ามีอีกอย่างครับท่อ ท่อ พี วี ซี ผมใช้สองชิ้น อ่าชิ้นหนึ่ง คือจะมีการเจาะรู เจาะรูโดยรอบ อ่ามีการเจาะรูโดยรอบ ชิ้นแรกเราจะฝังในลักษณะเอียง เพื่อ เติมดินให้ลึกกว่าที่เราขุด ไปอีก อ่ะดูมาดูในนี่ครับ เหมือนกับการทำธนาคารน้ำใต้ดิน เราจะใช้ตัวนี้เพื่อ เพื่อการ รับน้ำ อ่ะขุดลึกลึกกว่านี้อีกหน่อยครับ ขุดลึกลงไปจากที่เราขุด ลงไปเป็นร่องประมาณสัก ยี่สิบเซน ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเรา ใช้หินคุก ลองเป็นนิดหน่อยกัน กันดิน กันดินซึมเข้ามา ช่วงนี้อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะเอาดิน ที่เราขุดมาขึ้นมาให้หมด ชั้นนี้คือ การทำให้เกิด ช่องว่างรับน้ำใต้ดิน เสร็จแล้วเราลงหินคุกเลย สักหนึ่งบุกี้ เพื่อกัน กันไม่ให้ดิน กันไม่ให้ดินหลวมนี่เขียดนี่เขียดเขียดไม่เอานะเอาทิ้งไป เสร็จแล้ว เรามาเรียงลูกมะพร้าว ลูกมะพร้าวที่มีรูที่เรา หามา ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับใช้ขวด ช่วยด้วย ผมได้มะพร้าวมาประมาณนี้ผมก็จะใช้ประมาณนี้ ที่เหลือ ที่เหลือก็จะเป็น บรรดาขวดแซมเข้าไป แซมทั้งตั้งนะครับต้องตั้งขวดอย่างนี้ เพื่อให้เขา ได้เก็บน้ำไว้ที่ขวด อย่าลืม เปิดฝาครับฝาทิ้งไปเลยไม่เป็นไร นี่บรรดาขวดพวกนี้จะเก็บน้ำให้เรา ขวดเครื่องดื่มได้ทุกชนิดครับ เป็นการกำจัดขยะไปในตัว เพราะว่า เราปลูกต้นไม้นี่คือปลูกถาวร เราไม่ได้ปลูกเพื่อเคลื่อนย้าย เพราะฉะนั้นมันอยู่ใต้ดินตรงนี้ มันก็จะไม่ได้ไปสร้าง <coughs> มลภาวะให้กับ ดิน ไม่เป็นขยะ ไม่เป็นปัญหาโลกร้อน นะครับ ขวดเบียร์ขวดโซดาได้หมดครับ ใครชอบดื่ม และชอบปลูกต้นไม้ ไม่ต้องทิ้งครับ ใช้ได้หมด ตัดตัดก่อนก็ได้ นี่นะครับมา เราก็จะ ลองก้นหลุมประมาณนี้ เสร็จแล้วเราใช้ หินก่อสร้าง โรยไปรอบๆเพื่อ กันให้ดินไปอุด มันจะทำให้แน่น ถ้าดินอุดแล้วมันจะทำให้แน่น เราใช้กรวด เป็นตัวแซมข้าง นะ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ ใช้ใบไม้ แห้ง รอบนี้เราจะโรยบางๆแค่กัน กันดิน กันดินเข้าไปอุดรูอุด ตามด้วย เปลือกมะพร้าว เปลือกไม้ เศษไม้ เหมือนเป็นตัวกรองอีกรอบหนึ่ง ตัวกันและก็เป็นตัวเก็บความชื้น และอนาคตมันก็จะ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย โดยที่เราใช้อะไรก็ได้เปลือกไม้ เปลือกมะพร้าวหญ้าแห้ง อะไรที่เรามี ในในบ้านเราไม่ต้องไป ซื้อหาให้มาก ยกตัวอย่างที่ปลูกไปแล้วอย่างฝรั่งอ่ะถ่ายไปที่ฝรั่ง ฝรั่งปลูกด้วยวิธีนี้ เหมือนกัน เราเติมน้ำแล้วเราไม่อยู่บ้านสี่ห้าวันกลับมาไม่มีการแห้ง ก็จะสดชื่นอยู่ตลอด โดยที่เราไม่ต้อง ไปทำสปริงเกอร์ ให้เปลืองค่าใช้จ่าย เพราะว่าแสงแดดส่องไม่ถึงการระเหยของน้ำ จะช้ามาก เสร็จจากขั้นตอนนี้เราก็ เก็บด้วย หญ้าแห้งสักรอบหนึ่ง เสร็จแล้วเราชั้นนี้เราจะใช้ตะแกรงพลาสติก วัสดุประมาณนี้ใครจะใช้อะไรก็ได้ครับที่มันกัน นี่นะครับอ่า ตัวนี้เป็นตัว ที่จะรองดิน ชั้นนี้เป็นชั้นที่จะรองดิน รองดินปลูกแล้วครับ นี่นะครับผมใช้ตัวนี้ เป็นตัว รองดินปลูก พอใส่พลาสติกตัวนี้แล้ว เราใช้ดินผสม กับ ตัวนี้เป็นดินผสมใบไม้นะครับ ผสมผมใช้ใบไผ่ ผสมให้ให้มี ความเป็นดิน บวกกับความ ที่เป็น เหมือนเหมือนปุ๋ยหมัก เสร็จแล้วเราก็เอาลง หลุม ชั้นนี้เป็นชั้น ที่ จะเป็นตัวรอง เป็นดินปลูกแล้วครับ บังเอิญว่าตรงนี้ผมเคย เอาใบไม้มาผสมไว้แล้ว ส่วนหนึ่ง ก็จะเป็นดินร่วนที่ผสมกับ ใบไม้ผุพังเน่าผุไปแล้ว ย่อยสลายไปบ้างแล้วนะครับ เราก็ถากดิน รอบๆหลุม เพื่อมาเป็นตัวรองดินปลูก เสร็จขั้นตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอน <coughs> ลง ลงต้น กิ่งพันธุ์ อันนี้คือกิ่งพันธุ์ เงาะ เราจะไม่ฝังลึกนะครับเราจะให้รากลอยอยู่ข้างบน แล้วเขาจะวิ่งไปหาความชื้นเอง ทั้งส่วนล่างและ ส่วนด้านข้าง ตัวนี้รากค่อนข้างจะ สมบูรณ์ครับ รากยังไม่ขดนะครับรากยังสมบูรณ์ ตัวนี้เราจะ ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเจอขนรากที่มันคุดต้อง ตัดรากที่มันคุดมันงอออกนะครับ พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการก็ เตรียมขุดดินกลบแต่ว่า ก่อนที่จะขุดดินกลบเรา จะ ทำที่ค้ำนะครับ นี่นะครับที่ค้ำของเรา ใช้ไม้ไผ่ ตอกให้แน่นเลยนะครับ ตอกให้แน่น ตอกสองฝั่งนะครับ เพื่อความ มั่นคง ต้านแรงลม เผื่อเรามีลมแรงนะครับ พอเราได้ตำแหน่งที่ เราพอใจแล้ว เราก็จะมัดยึด มัดยึดกิ่งพันธุ์ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ท่อน้ำที่เราเจาะรู เราจะวางลงข้างๆ แทงลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะตัน เพราะว่า เราจะใช้ น้ำอัดฉีดลงไปให้ดินเขาขึ้นมา ตามนี้นะครับ เสร็จแล้ว กบดินรอบข้าง เสร็จแล้วกบดินรอบข้างได้เลย ดินกบรอบข้างจะให้ดีต้องต้องเป็นดินหลวมๆนะครับ เป็นดินที่มี อ่า หรือใช้ดินปลูก ที่มีขายตามท้องตลาดก็ได้ แต่ผมมีดินที่ผม เตรียมไว้ผสมดินไว้แล้ว ผมก็ใช้ อ่าที่มีตรงนี้ ตรงนี้มี ดินที่มี การ หมักรวมกับ ใบไม้มาทบถมกันมาเป็นสองปีแล้วครับเนี่ย เราก็เลยโชคดีหน่อยเราไม่ต้องไปซื้อดินปลูก เราจะมีดินที่มี ที่มีใบไม้ พอเสร็จขั้นตอนนี้เรา พยายามทำรอบข้างให้เป็นแอ่ง โดยรอบนะครับเนี่ย ให้เป็นแอ่งโดยรอบ เพื่อเวลา ฝนตกมามันก็จะน้ำขัง ช่วยเติมน้ำให้เรา โดยที่เราไม่ต้อง เติมทุกวันหรือ หรือรดน้ำทุกวัน นะครับและทำ รอบข้างตรงนี้ให้เป็นบ่อ ให้เป็นร่อง ถ้าใครสงสัยขั้นตอน ก็ ติดตามในเพจแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไปให้โทรมา ถามนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้เราก็จะรดน้ำ และเป็นไปได้ก็ เดี๋ยวเราจะถางหญ้าแห้งๆ หญ้าพวกนี้แห้งๆเราเรามากลบไว้ กันกันมันร้อน วันนี้เรา จบขั้นตอนตรงนี้เดี๋ยวผมจะรดน้ำให้ดูนิดนึง นี่นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัว มาดูตรงท่อนะครับเดี๋ยวมันจะ เราแหย่ตรงนี้ขึ้นไป พอน้ำมันล้นมันก็จะ ดันดินออกมา ข้างนอก แต่ตอนนี้มันไม่มันไม่มีแล้วเพราะว่ามันไหลลงไป อ่า อยู่ในขวดอยู่ในลูกมะพร้าวที่เราวางไว้ ตรงนี้ก็น่าจะหลายนาทีอยู่ครับถ้าน้ำไม่น้ำไม่แรง น่าจะมี ถึงสิบนาทีกว่าจะเต็ม รอบแรกเราก็ปล่อยตามตรงนี้ให้เต็มไปเลย สังเกตว่าถ้าเต็มก็คือมันจะล้นออกด้านข้าง น้ำจะซึมออกมาด้านข้าง พอแล้ว